สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชม วันนี้ป้าฟองฟองสนานจามรจันทร์ แม่หมอสมัครเล่นก็กลับมาพบกันอีกครั้ง ใน YouTube นะคะ ด้วยหัวข้อว่าตามติดโควิด-19 หรือตามติดโควิด-19 โดย ขอจั่วหัวเหมือนพาดหัวข่าวว่า 22 มีนาคม 2563 ดาวโรคติดเชื้อเริ่มจะค่อยๆแยกออกจากกัน เริ่มนะคะ แล้วก็ค่อยๆย้ำ บางคนบอกเลย 22 เนี่ยต้องเกิดแล้วไม่ใช่นะคะ โดย เขาโครงเรื่องนี้นำมาจากบทความแม่หมอสมัครเล่นตอนที่ 316 ตีพิมพ์ในเอ็กไซต์ไทยโพสต์ ในวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์นั่นแหละ แล้วก่อนหน้านี้เล่าให้ฟังว่าป้าฟองก็ไปเขียน เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2563 เขียนลงเฟซบุ๊กแฟนเพจฟองสนานโหรฟองสนานชื่อสาธุขอให้ข้าพเจ้าอ่านเกณฑ์โรคระบาดถูก แจ้งที่มาที่ไปและที่จะเป็นไปของโรคระบาดโควิด-19 โควิด-19 เนี่ยนะคะไว้ครบแต่ไม่ได้นำลงมาอ่านบันทึกเสียงใน YouTube ก็เลยรวบยอดมาให้กันวันนี้เลยนะคะ แล้วก็ขอขึ้นต้นว่าสาธุขอให้แค่โหรสมัครเล่นกระจอกง้อง่อย วันๆมีแต่ความหวังดีต่อประเทศชาติและคนไทยทุกคน ได้ทำนายทายทักดูเกณฑ์โหรถูกด้วยเถิด แล้วบางครั้งก็ต้องโทรไปปรึกษาโหรพินโยพงษ์เจริญนะคะ ท่านเป็นนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ หลักโหรดีกว่าป้าฟองอีกขอบอกเลย ท่านสอนที่ไหนให้ไปเรียนกับท่าน ท่านอาจจะพูดเยินเย้อน่าเบื่อ แต่ว่าหลักเนี่ยไม่มีใครเทียบนะคะ ป้าฟองไม่เทียบท่านเลยค่ะ ไม่เทียมท่านเลย ขอเริ่มด้วยวันนี้คือป้าฟอง ขอพักการเขียนถึงอิทธิพลของการที่พระเสาร์จร ย้ายราศีย้ายแล้วนะคะ จากธนูไปมังกร อันจะมีผลต่อทุกดวงชะตา ที่เหลืออีก 6 ลัคนาราศีของคนนะคะ อันประกอบด้วยพฤษภ มิถุนสิงห์กันพิจิกและกุมเอาไว้ก่อนชั่วคราว เพื่ออัปเดตสถานการณ์โรคระบาดไวรัสโควิด-19 นะคะ ขอระงับไว้ชั่วคราว เพราะว่าเขียนเมื่อไหร่ก็ถูก เนื่องจากว่าพระเสาร์จรจะอยู่มังกรเนี่ย ถึงมีนาคม 2566 เลยทีเดียว แล้วมาพูดเรื่องโรคระบาด โควิด-19 เนี่ยเลย ประเด็นแรกย้อนรอยเกณฑ์โรคระบาดใหญ่ทางโหร ข้อ 1 เริ่มด้วยมฤตยูจรเจ้าของภัยอาเพศภัยพิบัติใหญ่ อันนี้เป็นภัยอาเพศภัยพิบัติขนาดใหญ่ นะคะ ที่เกิดขึ้นไม่คาดฝัน ทับลัคนาดวงเมืองและโลกที่ลัคนาสถิตราศีเมษเหมือนกันเนี่ยรออยู่มานานแล้วตั้งแต่มีนาคม 2559 แล้วป้าฟองก็เขียนหนังสือตั้งแต่มกราคม 2559 ในหนังสือรับมือมฤตยูผู้อาเพศให้ระมัดระวังภัยพิบัติ ภัยอาเพศขนาดใหญ่จะเกิดแบบล็อกถล่มนะคะเกิดทั้งในโลกและในประเทศไทยเพียงแต่มันเตือนไว้นานเหลือเกินนะคะจนคนลืมอ่ะเพราะว่าคนเนี่ยมักจะไม่จำหรอกพวกโหรเนี่ยพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะ เนี่ยไปดูเลยในหนังสือรับมือมฤตยูผู้อาเพศเขียนไว้หมดเพราะว่าอะไร มันมีตัวอย่างในอดีตที่เขียนไว้ในหนังสือรับมือมฤตยูผู้อาเพศพิมพ์ด้วยหนังสือพิมพ์โดยสำนักพิมพ์กรีนปัญญายานตั้งแต่มกราคม 2559 เนี่ยยกตัวอย่างในอดีตที่เมืองรัตนโกสินทร์เคยเจอในรอบแรกที่มฤตยูจรทับลัคนาเมืองคือหาลงปีระกาหรือไข้ป่วงใหญ่หรืออหิวาลงในสมัยรัชกาลที่ 3 ในปี 2392 โดยสถานการณ์ครั้งนั้นเกิดที่ปีนังก่อนแล้วระบาดมาถึงกรุงเทพเรียกกันว่าหาลงปีระกาตลอดช่วงของการระบาดตายถึง 40,000 คนเลยคนไทยอ่ะตอนนั้นคนไทยมีไม่กี่ล้านคนนะมันไม่ใช่ 75 ล้านคนเหมือนปัจจุบัน เรียกกันว่าถ้าเป็นภาษาอีสานก็คือบ้านเมืองเหลืองไปเลยอ่ะ จนมีตำนาน แร้งวัดสะเกตที่กินซากศพกองพะเนินเทินทึก แล้วก็คราวนั้นเราเสียเจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีเพราะว่าอหิวา นี่เกณฑ์แรกตั้งต้นเรื่องภัยอาเพศนะคะภัยพิบัติขนาดใหญ่ย้ำมันคือภัยอาเพศภัยพิบัติขนาดใหญ่ที่รอเกิดเพียงแต่ป้าฟองไม่ได้เก่งพอที่จะบอกว่าเป็นอะไรเท่านั้น 2. ตั้งแต่ 30 ตุลาคม 2562 เป็นต้นมาเริ่มปรากฏการณ์ทางโหรซ้ำสองเข้ามาอีกคือ พระราหูจรเล็งกับพฤหัสบดีจร ตามหลักที่อาจารย์เทพสาลิกบุตรบอกไว้ว่าดาวคู่นี้เป็นดาวคู่โรคระบาด ย้ำเป็นคู่โรคระบาด คาดว่าโควิด -19 จะเริ่มระยะนี้ แล้วก็เป็นการเริ่มที่เมืองจีนด้วยเพราะว่าพระราหูจรที่เล็งกับพฤหัสบดีจรนั้นพระราหูจรเป็นตัวแทนของประเทศจีนในขณะที่พฤหัสบดีจรเป็นตัวแทนของบุคลากรทางการแพทย์ เทคโนโลยีทางการแพทย์สาธารณสุขการรักษาพยาบาลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย30 ตุลา 2562 มาแล้ว เริ่มมาเป็นเกณฑ์ที่2ที่มาซ้ำสถานการณ์กัน ปรากฏว่าก็เป็นจริงดังที่คิด เพราะว่าเมื่อย้อนกลับไปเกิดโควิด -19 ที่จีนละ ปรากฏว่าจีนสามารถสืบค้นหาผู้ป่วยรายที่1ที่ติดเชื้อโควิด -19 ว่าเป็นชาวหูเป่ยวัย 55 ปี แล้วก็ถูกตรวจพบว่าติดเชื้อตั้งแต่ 17 พฤศจิกายน 2562 ก็คือหลัง ที่ พระราหูจรเริ่มเล็งกับพระฤหัสบดีจรเพียงประมาณครึ่งเดือน แล้วเขายังไม่พบต้นตอผู้ติดเชื้อคนแรกที่เรียกกันว่าผู้ติดเชื้อหมายเลข0นะคะเนี่ยต้นตอจริงๆเนี่ย ผู้ติดเชื้อหมายเลข0หาไม่พบ คาดว่าถ้าทางโหรก็คือประมาณ 30 ตุลาคม 2562 นั่นเอง เป็นไปตามเกณฑ์เด๊ะๆเลยค่ะโอ้โหถ้าเกิดป้าฟองเนี่ยจะเฉลียวใจจะฉลาดกว่านี้สักนิดนึงไม่เป็นโหรสมัครเล่นแล้วก็ไม่เป็น แค่ เรียนอะไรก็แบบ ไม่ทะลุอ่ะ ขอบอกเลยคงจะเตือนได้มากกว่านี้แต่ก็บอกแล้ว ปี 2563 พูดไว้ตลอดว่าจะมีเรื่องใหญ่ที่จะกระทบประชาชนจะกระทบพวกดาราพวกบันเทิงเนี่ยเห็นไหมติดเชื้อจากสถานบันเทิงทั้งนั้นเลยสนามมวย ทองหล่ออะไรอย่างเนี้ยนะคะ 3ซ้ำด้วยเกณฑ์ที่3ทางโหรคือพระอังคารจร ซึ่งเป็น ตัวแทน ของดวงเมืองหรือตนุลักษ์ หรือดาวประจำชีพเมืองและโลกเริ่มเดินเข้าพบมรณะดวงเมืองและดวงโลกตั้งแต่ 25 ธันวาคม 2562 แล้วก็อยู่ถึง 8 กุมภาพันธ์ 2563 นะคะทำมุมพิเศษถึงพระราหูจรเป็นคู่โรคติดเชื้อ ปรากฏว่าเป็นระยะที่เมืองจีนเริ่มแจ้งองค์การอนามัยโลกหรือ WHO World Health Organization เพื่อที่ จะให้ได้รู้ว่ามีโรคระบาดใหม่อุบัติขึ้น แค่พระราหูจรเล็งกับพฤหัสจรซ้ำด้วยพระอังคารจรทำมุมพิเศษไม่ได้ทำมุมโดยตรงถึงพระราหูจรด้วย รวมกันมาปรากฏว่าประเทศจีนแจ้งฮูในขณะที่ฮูและบางประเทศยังประมาทประเมินสถานการณ์ต่ำไปแต่ของไทยโชคดีที่พระสยามเทวาธิราชมือไม้ของท่านเข้มแข็งเต็มที่เพราะพระฤหัสบดีศรีจร เล็งลัคนาคุ้มครองดวงเมืองและอาทิตย์ดวงเมืองอยู่นะคะเราจึงมีมือไม้ของพระสยามเทวาธิราชคือบุคลากรทางการแพทย์ชั้นยอดและระบบรองรับดีแล้วก็ฝ่ายการเมืองก็เอาด้วย กรมควบคุมโรคก็ได้ตระหนักเลยได้เริ่มเปิดศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน EOC เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์โรคปอดอักเสบจากเชื้อไวรัสจากจีนตั้งแต่ 4 มกราคม 2563 เห็นไหมคะที่จริงเนี่ยพอเกิดเรื่องที่จีนแล้วพวกหมอเล่าให้ป้าฟองฟังว่าเขาเริ่มกันเลยกระทรวงสาธารณสุขอ่ะหมอพวกเราเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์พวกเราเนี่ยพวกหัวท็อปทั้งนั้นไปเรียนนะคะไม่ใช่หัวขี้เลื่อยอย่างป้าฟองต้องมาเป็นนางแพทย์แทน <laughs> มาเป็นโหรแทนหมอพวกหัวดีจริงเขาไปเรียนหมอไปเรียนนู่นอ่ะพยาบาล ไปเรียนเทคนิคการแพทย์ ไปเรียนเป็นนักวิจัยไปเรียนเภสัชนู่นน่ะส่วนป้าฟองก็มาเป็นนางแพทย์เป็นโหรแทน เป็นแพทย์อีกแบบหนึ่งคอยทำนายอย่างเดียวไม่ต้องรับผิดชอบ ต่อมาในช่วงนี้แหละ ระหว่าง 25 ธันวาคม 2562 ถึง 8 กุมภาพันธ์ 2563 เนี่ยองค์กรอนามัยโลกประกาศภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศทันที เมื่อ 30 มกราคม 2563 ตอนนั้นประเทศไทยก็กาดสูงๆแล้วทำยังไง การติดเชื้อถึงจะไม่พรวดพลาด เขาวางแผนกันไว้แล้วให้ค่อยๆติดให้ค่อยๆทยอยเพื่อที่จะไม่ให้สถานการณ์เนี่ยมันประเดประดังรุมเร้าเหมือนประเทศอิตาลีไงพวกหมอเขาหัวดีบุคลากรทางการแพทย์หัวดีแถมนักการเมืองเขาก็ฟังด้วยนะท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็ฟังหมอเห็นหมอยงผู้วรวรรณก็ไปหมออะไรต่อมีอะไรไปนั่งอยู่กับท่านน่ะท่านเลือกที่จะฟังนะคะแล้วก็ยังมีสายกระทรวงสาธารณสุขกับคุณอนุทินชาญวีรกูลท่านรัฐมนตรีท่านก็คงเอาด้วยอ่ะรวมทั้งหมอตีของพวกเรา คุณอนุทินนี่หมอหนูหมอตีเนี่ยก็คือคุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข <laughs> สูงยาวเข่าดีเหรอคนเนี้ยคนระยองฮินะคะน่ารักที่สุด <laughs> เจอหน้าป้าฟองก็ท่านหมอตีว่าไงคะฮิ คนระยองน่ารัก <laughs> ชวนไปกินทุเรียนก็ไม่มีโอกาสไป หมายถึงคนระยองชวนนะคะไม่ใช่หมอตีชวนป้าฟอง คนระยองนะคะก็เอาด้วยอ่ะช่วยกัน จะทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันก็แล้วแต่เขาก็ทำงานของเขาแต่ติงนิดนึงท่านรัฐมนตรีว่าการอย่าร้องไห้นะคะคนไทยจิตตกท่านรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลน่ะ หมอตีเนี่ยต้องทำหน้านิ่งๆไว้เลยนะ ข้อ 4เป็นเกณฑ์ร้ายที่ 4ต่อเนื่องจากเกณฑ์ร้ายที่ 3เริ่มมาเลยตั้งแต่ 8 กุมภาพันธ์ 2563 เป็นต้นมาเมื่อพระอังคารจรย้ายเข้าราศีธนูตอนนี้ไม่ได้ทำมุม แค่เฉียวโฉบเฉี่ยวแต่ทำมุมเล็งสอยปลายคางกันเลย ทางโหรถือว่าเป็นมุมร้ายพระอังคารจรทำมุมเล็งกับพระราหูจร คู่โรคติดเชื้อเข้าเต็มเป่าเพราะฉะนั้นหนึ่งเกณฑ์คือพฤหัสบพระราหูจรเล็งกับพฤหัสบดีจรเป็นคู่ โรคระบาดตามด้วย ตั้งแต่ 8 กุมภาพันธ์ 2563 เป็นต้นมา พระอังคารจรมาเล็งกับราหูจรอีก เป็นคู่โรคติดเชื้อเข้าไปอีก ก็ไม่มีใครเบรกโควิด -19 อยู่แล้วเดือดร้อนระเบิดเถิดเทิงไปทั่วโลกแล้วเห็นไหมคะที่รับมืออยู่เนี่ยที่กำลังรับมือและทำงานหนักกันแทบเป็นแทบตายคือพฤหัสบดีจรสีจรของเมืองอ่ะแล้วก็ของโลกด้วยเนาะถือว่าเป็นของโลกด้วยแต่ไม่รู้ว่าเป็นทักษะอะไรเท่านั้นอ่ะรับมือกันจะเป็นจะตายคือบุคลากรทางการแพทย์เหนื่อยกันมากๆสายตัวแทบขาดรับกับทั้งพระราหูจรพระอังคารจร ต่อไปนี้คือสิ่งที่ป้าฟองภาวนาขอให้อ่านรหัสทางโหรทำนายสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วและจะเกิดขึ้นต่อไปได้อย่างน้อยก็ใกล้เคียงเพราะว่าย้ำว่าเป็นเพียงโหรสมัครเล่นถึงสภาวะของโควิด -19 ตามที่เคยทำนายไว้ก่อนหน้านี้บางส่วนที่บอกว่าเคยเขียนไว้ใน Facebook แล้วก็ในเพจฟองสนานโหรฟองสนานชื่อสาธุขอให้ข้าพเจ้าอ่านเกณฑ์โรคระบาดถูกเขียนไว้ตั้งแต่ 16 มีนาคม 2563 คือ 1. ประเทศรอด โดยแม้จะเดือดร้อนวุ่นวายขายกระจาดขนาดบุคลากรทางการแพทย์มีหน้ากากอนามัยไม่พอใช้ แต่การรับมือของบุคลากรระบบสาธารณสุขของไทยก็ออกมาดีเกินคาด จะพาประเทศรอด ดังที่ป้าฟองบอกมาตลอด ด้วยเป็นระยะเวลาที่พฤหัสบดีศรีจรดวงเมืองเข้มแข็งมาก คุ้มครองเมืองได้ จนแม้ไทยจะติดเชื้อจากจีนเป็นระยะแรกๆก็สามารถคุมตัวเลขอยู่ในสภาวะน่าพอใจให้เพิ่มขึ้นช้าๆซื้อเวลาเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ช่วงระบาดสูงสุด แล้วที่สำคัญเนี่ยแม้พฤหัสบดีจรจะเดินเข้าราศี มังกรมาตรฐานนิด นะคะ ตั้งแต่ 17 มีนาคม 2563 เป็นต้นมา แต่ว่ายังเป็นสีจรนะตอนนี้คุ้มครองพระจันทร์คือประชาชนได้เต็มที่เลย แล้ว พฤหัสบดีนิดนี่คือการจำกัด การเคลื่อนย้ายของประชาชนไงพฤหัสคือสิทธิเสรีภาพ เมื่อเป็นนิดเป็นสีจรก็จำกัดการเคลื่อนย้ายของประชาชนนะกรุงเทพมหานคร5จังหวัดแล้วก็หลายจังหวัดเริ่มนู่นน่ะบุรีรัมย์เริ่มที่อะไรอ่ะก่อนน่ะที่อะไรใกล้ๆนครสวรรค์อุทัยธานีก่อน ตามด้วยกรุงเทพแล้วก็5จังหวัดปริมณฑลโดยรอบเป็นไปตามดวงเลยนะคะ ซื้อเวลาเตรียมพร้อมเพื่อเข้าสู่ช่วงระบาดสูงสุดจะได้ไม่โกลาหลกันทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็รอดนะคะ 2 ช็อตแรก ดาวโรคระบาดเริ่มค่อยๆเคลื่อนย้ายออกจากกัน ย้ายจากการเล็งกันเริ่มตั้งแต่วันที่ 17 มีนาคม 2563 เวลา 21.13 น.คือพฤหัสบดีเริ่มย้ายเข้ามังกรค่อยๆหยุดทำมุมเล็งฉกาจฉกันกับพระราหูจร พัฒนาการด้านดี เริ่มเห็นในการรับมือโควิด -19 ทีละเล็กละน้อยตามองศาดาวที่แยกออกจากกันแต่การติดเชื้อยังไม่ลดเท่านั้นเองมีแต่เพิ่มเพราะว่ามันเป็นกรรมเก่าจากสนามมวยเป็นกรรมเก่าจาก ย่านบันเทิงด้านย่านทองหล่อ แล้วก็มั่วกันเลยล่ะนะคะ ผลที่เราเห็นก็คือตั้งแต่ 17 มีนาคม 2563 นักประดิษฐ์ไทยสามารถสร้างชุดตรวจราคาถูกสะดวกเพื่อไปผลิตในเชิงปริมาณได้แถลงกันเฮกันทั้งประเทศแต่ยังไม่ออกมานะคะ ต้องมีการผลิตในเชิงปริมาณก่อนแต่ว่าข่าวดีเริ่มออกมาระยะนั้นเลย คนติดเชื้อที่จีนลดน้อยลงจนไม่ติดเลย จีนและญี่ปุ่นคิดค้นยาต้านไวรัสได้จากเดิมที่รักษาแบบประคับประคอง และหลายประเทศเริ่มทดลองหาวัคซีน อย่างไรก็ตาม สำหรับสถานการณ์โลกนั้นหลายประเทศที่ประมาทซ่าไม่ตระหนักว่าภัยมาถึงตัวแล้ว อาการของพระราหูจรอยู่ที่มิถุนภพที่3ของดวงโลกนั่นแหละ กล้าเกินเหตุกลัวเกินเหตุ ต่างเจอพิษโควิด-19 กันอย่างหนัก ต่อจากจีน จีนเขาสงบแล้วนะคะ เช่นอิตาลี จนศูนย์กลางการระบาดย้วยไปอยู่ที่ยุโรปแทน ข้อ3นี่แหละ สิ่งที่จะบอกวันนี้ล่ะ นะคะ วันที่บันทึกเทปเนี่ย ดาวคู่ติดเชื้อ หลังจากดาวโรคระบาดเริ่มคล้อยออกจากกันแค่คล้อยๆนะคะ มันไม่กดปุ๊บติดปั๊บ เหมือนพวกทวงมา อ้าววันที่17แล้วยังไม่มีอะไรเลย อ้าว เจ๊ คอยดูหน่อยสิ คอยฟังหน่อยสิ แล้วก็ดูพัฒนาการสิ คือคิดไปเอง นะคะ แล้วก็คิดว่าทำนายแล้วมันต้องหยุดทันทีอย่างนี้มันไม่ใช่ มันมีวิวัฒนาการของดาว เราไปเคลื่อน หรือว่าไปเร่งดาวไม่ได้ โหรภิญโญพงษ์เจริญบอก มันจะค่อยเป็นค่อยไปช้าๆ รอจังหวะเท่านั้นเอง 3 ดาวคู่ติดเชื้อ จะเริ่มแยกออกจากเล็งกัน ตั้งแต่ 22 มีนาคม 2563 เป็นต้นไป เวลา 16:10 น.เพราะพระอังคารจรย้ายเข้าราศีมังกรหยุดเล็งกันกับพระราหูจร ซึ่งป้าฟองคาดว่าน่าจะได้เห็นสถานการณ์ติดเชื้อรายใหม่ๆ หลังจากขึ้นสู่กระแสสูงสุดแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อดาวค่อยๆย้ายออกจากกัน หลังจากไอ้กรรมเก่าที่ไปเอามาเอาไปแพร่กันหมดแล้วเนี่ยนะ จะค่อยๆดีขึ้นทีละเล็กละน้อย ตามองศาดาวที่เคลื่อนออกจากกัน นะคะ ทีละเล็กละน้อยย้ำ อย่ามาทวงอีกอะ22แล้ว 16:10 แล้วทำไม23ตัวเลขยังเพิ่มอยู่อะมันจะมีลีลาของมันนะคะ ลีลาของดวงดาว เพราะว่ากรรมเก่าเราก็ไล่ไปตรวจ มันก็ไปเจอไอ้พวกที่เอาไปแพร่คนอื่นน่ะ แต่ว่าต้องได้เริ่มเห็นพัฒนาการที่ดีเริ่มตั้งแต่ 22 มีนาคม 2563 เป็นต้นไป ค่อยๆ ค่อยๆเห็น ค่อยๆ ได้ดูการติดเชื้อว่าจะเป็นยังไง ระยะเวลาพระอังคารอยู่ที่มังกรนี่เดือนครึ่งนะคะ เดือนครึ่ง อาจจะใช้เวลาเนี่ยเดือนครึ่งล่ะกว่าจะได้เห็นอะไรดีๆอ่ะ 4 จับตาดูระยะที่ดาวคู่วิจัยทางการแพทย์ทบทวนวิธีการรักษายาเวชภัณฑ์ที่จะเริ่มค่อยๆเห็นผลให้น่าตื่นตะลึงตั้งแต่ 22 มีนาคม 2563 เป็นต้นไปถึง 1 พฤษภาคม 2563 ก็น่าสนใจ คนถามว่าคู่วิจัยทางการแพทย์คืออะไร คู่วิจัยทางการแพทย์เนี่ยคือพระอังคารกับพฤหัสตอนนี้ไปร่วมราศีกันอยู่ที่มังกรเป็นคู่วิจัยนะคะเราคงจะได้เห็นกันละ พระอังคารเนี่ยมาตรฐานอุดแปลว่าสูงส่ง พอร่วมกับพฤหัสนิดที่มังกรก็ช่วยดึงพฤหัสดึงแพทย์ขึ้นมา ดึงบุคลากรทางการแพทย์ดึงการวิจัยทางการแพทย์ออกมาบางคนบอกว่าพระอังคารเจอเสาร์ด้วยนะป้าฟอง อังคารกับเสาร์ที่มังกรเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะตามตำราโหราศาสตร์เพราะว่าพระอังคารได้มาตรฐานอุด พระเสาร์ได้มาตรฐานเกษตร คู่นี้ถ้ามาร่วมราศีกันที่มังกรปกติจะเป็นคู่อาฆาตกัน ต่างฝ่ายต่างคุมเชิงแต่ไม่ทำอะไรกันเชื่อว่าผลน่าจะออกมาดีในเรื่องของการวิจัยทางการแพทย์ทบทวนวิธีการรักษายาและเวชภัณฑ์เริ่มตั้งแต่ วันที่ 22 มีนาคม 2563 เป็นต้นไปถึง 1 พฤษภาคม 2563 ชนิดตื่นตะลึงเพราะอะไร เพราะว่าพระอังคารจรถึงมฤตยูจรที่เมษด้วยนะทำมุมฤทธิโยคมุมพิเศษอ่ะได้ตะลึงตาค้างกันล่ะ หรือว่าจะเป็นด้านอื่นนี่ป้าฟองไม่รู้หรอกป้าฟองอ่านด้านดีไว้ก่อน 5 เมื่อดาวคู่โรคระบาดโรคติดเชื้อแยกออกจากกัน เริ่มทยอยแยกออกจากกัน 1 ดาวคู่โรคระบาดเริ่มตั้งแต่ 17 มีนาคม 2563 2 ดาวโรคติดเชื้อเริ่ม 22 มีนาคม 2563 16:10 น.แยกออกจากกันอย่างนี้แล้วร่วมกับผลงานวิจัยใหม่ๆจะออกมาดวงชะตาเมืองและโลกจะค่อยๆเข้มแข็งตั้งแต่ 22 มีนาคม 2563 เป็นต้นไปเพราะว่าพระอังคารจรดาวประจำชีพโลกและเมืองเดินอยู่ในราศีมังกรได้มาตรฐานอุดเข้มแข็ง อย่างที่บอกว่าแม้จะร่วมกับพระเสาร์จร ที่มังกรเป็นคู่ศัตรูเบาที่มาตรฐานเข้มแข็งเหมือนกันแต่มันคือคู่มิตรใหญ่แต่อย่าคิดว่า 22 มีนาคม 2563 แล้วจบปุ๊บปิดปุ๊บติดปั๊บนะพวกปากหอยปากปูใช้ระยะเวลาพระอังคารอยู่ที่นี่ประมาณเดือนครึ่งถึง 1 พฤษภาคม 2563 แต่เราจะได้เห็นวิวัฒนาการ ไปเรื่อยๆ จับตาละตั้งแต่วันนี้แหละ 16:10 น.มันจะขึ้นไปขนาดไหนคนติดเชื้อ แล้วมันจะลงมายังไง จนถึง 1 พฤษภาคม 2563 แต่งานวิจัยออกมาระเบิดเถิดเทิงแน่ 6 เชื่อว่าประมาณวันเกิดดวงเมือง 21 มีนาคม 2563 เป็นต้นไป สถานการณ์โควิด-19 คงจะเริ่มค่อยๆ เข้าใกล้เข้าสู่สภาวะปกติ เพราะว่าเป็นระยะที่พระราหูจรจีนเป็นสีจรถึงสิ้นปีสำหรับดวงเมืองประเทศไทย อาจจะเป็นไปได้ว่าจีนคงให้ประโยชน์กับไทยกับโลกเป็นอย่างมากเห็นว่าบริจาคเงิน 20 ล้านเหรียญให้กับหัวเพื่อช่วยในเรื่องโควิด-19 สหรัฐนี่กำลังเอาตัวรอดนะสะบักสะบอมเหมือนกัน อย่าไปว่าท่านประธานาธิบดีทรัมป์นะคะ เราเข้าใจกัน จีนพอเข้มแข็งเขาก็ส่งออกความช่วยเหลือไปทั่ว เขาคงจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดที่ประเทศฉัน แต่มันไม่ใช่ความผิดของจีนนะคะ อีกทั้งการเก็งกำไรจะกลับมาสนั่น แม้แต่ในตลาดหุ้น ตั้งแต่ 21 เมษายน 2563 เป็นต้นไปก่อน 7 วันหลัง 7 วัน แต่ก็เป็นคนละส่วนกับเศรษฐกิจโดยรวมที่คาดว่าที่ป้าฟองบอกตั้งแต่ต้นปี ไม่ว่าใครมาเป็นรัฐบาลคงต้องทำงานหนักและ งัดกระตุ้นกันอุตลุดไปถึงมีนาคม 2566 เพราะว่าพระเสาร์จรยังถึงพระศุกร์ดวงเดิม ซึ่งเป็นการทำร้ายทำลายทางเศรษฐกิจอยู่นะคะ 7 อ้าว ผิดแล้วเขาไม่แก้ให้ เขาไม่แก้บทให้นะคะ แก้เองก็ได้ 7 ระหว่าง 17 มกราคม 2563 ถึง 10 กันยายน 2563 แม้ดาวคู่โรคระบาดจะกลับมาเล็งกันอีกรอบ เพราะว่าพฤหัสบดีแดดจรเล็งกับพระราหูศรีจร แต่สำหรับดวงเมืองไทยแล้วคาดว่าบุคลากรระบบทางการแพทย์ที่เข้มแข็งคงได้ทบทวนวิธีการรักษาและรับมือและประกาศศักดาถึงผลงานไปทั่ว 8 อย่าลืมว่ามฤตยูจรตัวแทนภัยอาเพศยังทับลัคนาดวงเมืองและดวงโลกอยู่ พร้อมจะสร้างสถานการณ์ชวนตาค้างได้ตลอดเวลา สิ่งอาเพศรวมทั้งโรคระบาดก็ต้องระวังอยู่ เช่น ตั้งแต่วันเกิดดวงเมืองที่ 21 เมษายน 2563 ถึงสิ้นปี คนในเมืองก็ควรจะระวังเรื่องอาหารการกิน เพราะว่าทักษาจรเมืองตกภูมิพุธ ถ้าเป็นคนก็อย่ากินเนื้อกินนกจะร้อนอกเจ็บนาภี หรือมีบางระยะ ใกล้ช่วงปลายปีที่อาจจะต้องระมัดระวังภัยทางทะเล หรือภัยมาทางน้ำจากน้ำ ซึ่งจะได้แจ้งเตือนให้ทราบต่อไป ตอนนี้ก็เอาเรื่องโควิด -19 กับเรื่องดวงคนอีก 6 ลัคนาราศีให้รอดก่อนเถอะป้าฟองนะคะก็บอกท่านผู้ฟังว่าตอนนี้ตั้งแต่ 22 มีนาคม 2563 16:10 น.เป็นต้นไปถึง 1 พฤษภาคม 2566 สถานการณ์โรคติดเชื้อในบ้านเราจะเป็นยังไงและโลกคงจะขึ้นสู่สูงสุดในช่วงนี้แล้วก็จะค่อยๆลดลง ตามองศาดาวที่เคลื่อนออกจากกันนะคะแล้วโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัย จากเรื่องโควิด -19 นะคะ ถ้าอยากได้คาถาแคล้วคลาดก็นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานี่ป้าฟองท่องประจำแต่ท่องยังไงก็ไม่เท่ากับการดูแลแล้วก็ทำตามที่เขาแนะนำกักตัวเองอย่าไปใกล้กับคนที่สุ่มเสี่ยงแล้วก็อย่าทำตัวเสี่ยงอย่าเอาความเสี่ยงของเราไปให้กับคนอื่น หรือไม่อาจจะใช้คาถาหลวง พ่อแหลมใช่ไหมหลวงพ่อ วัดบ้านแหลม จังหวัดสมุทรสงครามก็ได้นะคะชินะปัญชระปริตังมังรักขันตุสัพพทา เห็นว่าเขียนไว้ที่มือของหลวงพ่อวัดบ้านแหลม สมุทรสงครามด้วยอะป้าฟองก็ท่องทั้งสองคาถานี่แหละชินะปัญชระปริตังมังรักขันตุสัพพทาไม่ใช่ไม่ใช่นี่คาถาอะไรล่ะ ไม่แน่ไม่แน่อ๋อนี่คาถาย่อโทษทีค่ะเป็นคาถาย่อของชินบัญชร <laughs> ที่ป้าฟองท่อง ชินะปัญชระปริตังมังรักขันตุสัพพทาเอาหลวงพ่อสมเด็จพุทธจารย์โตมาช่วยด้วยเอาคาถานกยุงทองมาด้วยสองรวมเป็นสองบทนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาและชินะปัญชระปริตังมังรักขันตุสัพพทาวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ